สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน โอ้น้องแพรวทำผมอะไรนี่ ฮะ
ข่าวควาย
เอาควาย <laughs> โอ้ยตาฮักแท้เนาะทรงผมไหนก็น่ารักครับอาทุกคนเดินเล่นครับประกัดประกัด ซีฟู้ดนี่ฮะ ของขาย มีอะไรขายบ้างเนาะ ของกินเยอะเลย ของกินเพียบเลย เจ๊งนี่ กระบองเพชร กระบองเพชร ขนมครับ ของเพิ่งจะตั้งกันทุกคน
บอกว่าอยากกินอะไรนะ
ปูยำเอง
อยากอยากกินอะไรนะกุ้งอะไรกุ้ง
คุณแม่ค้า
แม่ค้าน่ารัก
<laughs> สีผมนะครับ
ยำได้ไหมจ๊ะ
<laughs>
แซ่บที่สุดก็แม่ค่ะ
นี่ฮะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวมีฮะ ไข่นกกระทา เดินเดินเลยครับพี่รักเดินเลยเดินไปเรื่อยๆ ตูนจะเดินเท่าที่ตูนเดินได้นะทุกคนเพราะว่า มันกว้างมากฮะมันกว้างไกลมากๆเลย โอ้มีเมี่ยงเลย เมี่ยงคำครับเมี่ยงคำ
ที่รักกินไอติมอันนี้ไหม
อ่าดิ
ของหนูเอาสีแดงน้ำแดง
เท่าไหร่
ไม่เขาจ่ายเอง เขาจ่ายเองนะ
ครับโอ้มากับคนจ่ายตังค์ จ่ายได้แค่นี้ใช่ไหม
<laughs>
ขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวเต็งถึงเต็งนะ
อ๋ออันเดิมก็ดี
อืม
อันเดิมก็ดีที่รัก
เออ
อืมตอนเด็กๆเขาชอบกินมากเลยนะ
เหรอ <laughs>
ตอนเด็กๆมาก็สองบาท
ไม่มาห้าบาท
ใช่ไหมคะ ตอนนี้ห้าบาท
ครับ
อืม นี่เขายืน
<laughs> อืมของกิน
ไหนรักโอเคยังก็ ก็โอเคแล้ว
ครับ ของกินหลากหลาย ตูนมาเขายังตั้งไม่เสร็จทุกคน
ไม่อยากที่รักมาขนาดนี้เลย
อืม
ถ้ามืดมากก็
ของกำลังดี นี่เขาแต่งตัวแบบชุดไทยทุกคน
อืม
ชุดไทยชุดไทย
เขามีชุดไทยน่ารักจะใส่ชุดไทยมา
โอ้โหขนาดนี้เหรอ มาดูบรรยากาศ สิบสี่ทุ่มครับ หอยทอด แม่เพลงเข้า อืมแซ่บมาก โอ้น่ากินมากเลยครับเนี่ย
ยำยำอร่อย
ยำอร่อยฮะ <laughs> เดินเลย จะรออยู่ตรงนี้ น้องแพรบอกว่าเดินไปสุดนู้นไหมตูนบอกว่าเดินเลยเดี๋ยวรออยู่ตรงนี้ <laughs>
ดีแล้วเราเรามาเลยแหละ
อืมเขาต้องตั้งร้าน อุ้ยน่ากินทุกคน นี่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 ชอบมากนี่ครับนี่ บอกเลยนี่ นี่ฮะ
เอาเลยจ้ะ
นี่ฮะทองหยอดครับยี่สิบบาทครับ ขายไงครับขายยังไง
ขายยี่สิบบาท
เอายี่สิบครับ
กล่องละยี่สิบ
เอาทองหยิบ ทองหยอด
เอาขนุนด้วยค่ะ
เอาขนมเลยเหรอ
จ้ะเอารวมกันใช่ไหมเอากล่องหนึ่ง
เป็นเอาไปสี่สิบบาทครับรวมกัน
โอเคค่ะ
อืม บอกว่าฉ่ำมากเลยเมื่อก่อนกินแบบได้แบบเยอะมาก ตอนเด็กๆนะกินแบบ วันละสองสามกล่องทุกคน ก็เลยแบบว่าเดี๋ยวจะเป็นเบาหวานก็ให้ก็เลยลด เดี๋ยวทั้งไตทั้งเบาหวานทีนี้มาทีเดียว คนจ่ายตังค์
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขายดีนะครับ นี่ค่ะ ประเดิมประเดิมฮะ ถ่ายได้ไม่ต่อเนื่องนะทุกคนเพลง น่ารักกระจุกกระจิกทุกคน น่ารักน่ารักครับ บาร์บีคิวก็มีนะคะบาร์บีคิว มีพวกหอย ผัดหมี่แดงครับ ขนมครก โอ้โห ขนมครกร้อนๆเลยครับ ครับเดินก่อนครับเดินก่อน ของกินเยอะมากกินอะไรไม่ถูกเลยฮะ โอ้โหทำไมหลบอยู่นี้ครับเนี่ยเจ๊สวัสดีครับ แม่หมูหันมาขายที่นี่ด้วยนะเนี่ยหมูหันมาขายตรงนี้นะคะวันนี้พี่สมก็ออกงานด้วย
วันแรกครับวันแรก
วันแรก
ลองมาเที่ยวดู
ได้อยู่
เจมส์เจมส์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งบนตั้งบน
อืม
ตั้งบนตั้งบนตั้งบนไม่ใช่
เอามาสองตัวโอ้สามตัวครับนุ่น
สามตัวแอบอยู่นู่นตัวหนึ่ง
นี่ขายนะจ๊ะ ขายอยู่ตรง
กลางนะ
กลาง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 ๆนี่แหละครับ <laughs> ขายเหมือนกัน โอ้ยทรงผมนี่นะ <laughs> ไม่คุ้น พี่สมมาชวนจวดเบียร์อีกแล้ว นี่ฮะ
ทานได้ชิมได้นะคะ
ครับนี่ครับแม่ค้าน่ารักน่ารักทุกคน เสียดายถ้าเกิดไม่มีเพลงจะดีมาก
ให้เนื้อมาบีบ
อยากกินห่อหมกทะเลครับอันนี้เสร็จแล้วเหรอครับ
อันนั้นเป็นข้าวเหนียวปิ้งค่ะ
อ๋อห่อหมกก็ยัง
ข้าวเหนียวปิ้งอ่ะ
กำลังย่างอยู่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวค่อยแวะมา
โอเค เออเดี๋ยวเดินมาก็ได้ตรงนี้เดี๋ยวมาเอาครับ
ค่ะ
นี่ฮะอยากกิน
เดี๋ยวย่างไว้เยอะๆแล้วก็มาก็ได้
โอเคครับ แต่อย่าลืมเตือนเขานะ
มีปลาไข่ด้วยนะ
ที่รักอย่าลืมเตือนนะ นี่ กินไหมครับของหวาน
ค่ะยังไม่เสร็จเดี๋ยว
กินแล้วปวดฟัน <laughs> นี่ฮะ บรรยากาศ ของกินหลากหลายทุกคนก็จะมีแบบว่าเหมือนกันบ้างอะไรบ้างอะ นู่นยาวไปถึงนู่น
ไก่ย่างไหนคะ ไอ้จ๋าไก่ย่างไหมคะ
ไก่ทอด
เขาอยากกินลูกชิ้นอ่ะที่รักกินไหม
ไก่ อ่ะยัง อะไรครับที่รักกินเลยเขาจะกินอย่างอื่น
เอาอันนี้ไม้หนึ่งค่ะที่รักกินอันไหน
ไม่ฮะที่รัก
เขาจะถือกินเอาเอาสองไม้ก็ได้ค่ะ
ซื้อเลย
อ้าวจินตนา จินตนา ไปไว้ตรงไหนอ่ะ
อืม
ถูกเลยป่ะ
ราดน้ำจิ้มเลยไหมคะ
เนี่ยเดิน
ราดนิดหน่อย
ลูกชิ้นก็หลายทุกคน นี่ฮะ
เราจะเดิน
น้ำไม่แพงหรอกไม่แพงหรอก
ขอบคุณมากนะ
อร่อยไหม
อืมอร่อย
หิวเหรอ
ฮะ
หิวเหรอ
ไม่ค่ะของกินเยอะ
<laughs> หิวกินเยอะๆอือหือรอ
ฮะ
เอฟ ซี ก่อน
อืม อืม
อืมอืมอืม อืมอืม เอาคืนไปครับหนึ่งอัน พี่เขาเองเห็นนี่เขาเขาเคยมาถ่าย อืม เนี่ยค่ะมาเช่าที่แล้วก็ มาขาย
เขาจะขายของ
นะฮะ ของกินเพียบทุกคน
ที่รักเขาขายคลิปไปแล้วเขาก็จะขายของไง
อืม วางแผนนะเขาร่วมกันทุกคน
นี่เราขายของเขาจะขายของ
อืมข้าวหมกไก่ข้าวมันไก่ครับ
ไก่ไหมคะอร่อยอร่อยเลยนะคะ
ฉ่ำๆอะ
ค่ะ ไปน่องทุกอันนะคะ
ฉ่ำๆ ตอนนี้น้องแพรวอยากกินทุกอย่างทุกคน อันนี้ นี่ฮะ ได้บ็อกเซอร์ครับทุกคน โอ้ยของครับทุกคน ยาวไปด้วยนะฮะ นู่นฮะทุกคนยาวเลยถ่ายจะไปคร่าวๆทุกคน มีเพลง มีเพลงมีเพลงหมกห่อหมกย่างห่อหมกทะเล
ปู
เอาป
ทำยังไงอะคะ
ู
อ๋อตามจำกัดค่ะ
อ๋อ
มันจะเป็นกัด
อื เอ๊ะ
ไม่กินเหล้าอ่ะไม่กินเบียร์ เห็นไหมตัว ซื้อมาขวดกินแม่งคืออันนี้เองเมา
ครับพี่
อ่อนมาหายอ่อน
แก้วหนึ่งเมาเลยค่ะ
เออ
เราก็งงมาก
ได้มาครับหอมหมูย่าง ไหนลองชิมเลยลองชิมเลย
แป๊บนึงนะ โอ้ยใจร้อนใจร้อน อันนี้คืออะไรอันนี้หอมหมูอะไรนะ
อะไรก็ได้กินได้หมดละค่ะ
ใส่แมสดีๆนะครับ
อู้
ร้อนๆเลยเนาะ
ไม่เธอก่อนยังไงอ่ะ
ร้อนไหมครับมานี่เขาแกะเองก็ได้ตัวเองถือกล้อง
อ๋อเพราะนึงไงคะแต่ไม่มีช้อนนะเธอนะ
โอ้ยจะแซ่บแท้ ไป
อู้
ฮะ ตากล้องถือดีๆหน่อยนะ
ครับ
เราอยากจะชิมครับ อันนี้เป็นปลาแน่เลย
ค่ะ
อันนี้เป็นปลา
เราเรียกปลาปลาอินทรี
ปลาอินทรี น้องแพรวชิมไหม
นะคะ เอาเลยค่ะไหนดูใกล้อืม
อืม รู้จังหวะเนาะ
รู้จังหวัดสิคะ
ช่วยกันทำมาหากิน เห็นเห็นเต้นครึ่งหนึ่งอ่ะ
อร่อย ใช้ไปเลย
เดี๋ยวจะชิมครับ
ร้อนไหมคะ
ร้อนอย่างเกียกินแบบร้อนๆกลัวมันไม่ร้อนมันจะไม่อร่อยไงเอียงครับเอียงครับตากล้องครับโอเค เอางี้เลยนะ
โอเค
อ
อื
ม
ื
เพราะว่ากินเอง
ม นะคะ
กลมกล่อม
อืม
ไปเรื่อยใช่ไหม
ไม่มีช้อนอ่ะ
เดี๋ยวเขาป้อนมือเลยนี่แหละ
อืม อืม
อ่ะอืม อร่อยไหมอร่อยอยู่นะได้อยู่อาจจะเอียงๆหน่อยนะครับทุกคน อาจจะเอียงๆหน่อย อืม กินกับข้าวร้อนๆอร่อย กินมันหนูเนี่ย
เรากินแบบชิลมากช้อนไม่มี อืมขอบคุณค่ะ ก็เยอะ
อืม
อร่อยไหมคะ นี่หนูอยากกินไข่อยู่อะอร่อย
แล้วค่ะ
อ่ะมันคือไข่
เป็นไงเราเดินได้แค่ไหน
ครึ่งทางเลยค่ะครึ่งทางเองพี่ตูนเหนื่อยอ่ะ
โหกว้างมากทุกคนเดินไม่ไหวแล้วก็เพลงมีเพลงด้วยครับอยากถ่ายให้ดูแบบต่อเนื่องยาวๆครับแต่ว่ามันมีเพลงครับผม ก็เลยได้แค่นิดหน่อยเนาะ นี่ฮะ ของกินก็มีเหมือนเดิม ก็จะเหมือนเหมือนกันครับ คลิปนี้ไว้สำนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะ